ตอนแรกที่เหมือนทำงานแรกๆนะคะ ปิ่นเป็นคนชอบใส่ชุดนักเรียนญี่ปุ่นใช่ไหมคะ เขาบอกว่าเล่น เอ วี หรอ
คำพูดของคนอื่นเนี่ยมันบางทีมันมีผลต่อจิตใจเรามากๆ โดยที่บางทีเนี่ยตัวหนูเองก็ไม่ได้รับรู้ว่าแบบเอ้ยเราเอาคำพูดเขามาคิดนะหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันไม่แปลกเลยที่จะมีหลายคนเนี่ยเริ่มเป็นโรคซึมเศร้าหรือเริ่มเป็นอยู่ในสภาวะพวกนี้มากขึ้นนะคะ
วงเรานะคะ ชื่อว่าวง Melt Mallow นะคะ ถ้าสัญลักษณ์วงที่ทุกคนเห็นก็จะเป็นรูปดอกไม้ใช่ไหมคะ เป็นดอกไม้ที่กำลังละลาย คือความหมายที่เราคิดกันมาคอนเซปต์ก็คือความไม่สมบูรณ์แบบคือความสวยงามของโลก ก็คือเหมือนทุกคนไม่ต้อง perfect ทุกคนเป็นตัวตัวเองที่ดีที่สุดประมาณนี้ค่ะ
เหมือนบางทีคนเราอ่ะนิยามคำว่าสวยงามอ่ะตามรูปลักษณ์หรืออะไรที่เราแบบอ่าคุยกันมาแต่ช้านานหรือแบบตามความเชื่ออะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วอ่ะมันไม่มีอะไรเลยที่แบบเป็นเป็นแบบนั้นอะไรเงี้ยค่ะหนูก็เลยรู้สึกว่าจริงๆแล้วความไม่สมบูรณ์แบบนี่แหละก็คือความสวยงามของโลกเหมือนกันก็เลยได้เอารูปดอกไม้ที่กำลังละลายมาเป็นโลโก้ค่ะ
ส่วนใหญ่เพลงที่เราทำเนี่ยจะเป็น story เกี่ยวกับตัวตนของแต่ละคน แล้วก็แบบเกี่ยวกับสังคมด้วยค่ะ
ก็จะมีแจมนะคะแจมเป็นมือกลองแล้วก็มีพี่ข้าวเจ้าเป็นนักร้องแล้วก็มีพี่ปิ่นเป็นมือกีตาร์พี่แพรเป็นมือเบสแล้วก็พี่บีเป็นซินคีย์บอร์ดแล้วก็น้องมุกเป็นคีย์บอร์ดค่ะ
เป็นวงสไตล์ไหนทุกคนถามเยอะมากว่าวงนี้มันเป็นวงอะไรกันแน่นะคะ ก็คือเท่าที่คุยกันแล้วคือวงเรามันเป็นวงเรียกว่าอะไรไอดอลแล้วก็มี contemporary dance ก็คือแบบเต้นแบบคล้ายๆเหมือนแบบเล่าเรื่องราวผ่านบทเพลงค่ะ แล้วก็มีการเล่นเครื่องดนตรีตำแหน่งของแต่ละวงด้วยค่ะ
ตอนแรกจุดมุ่งหมายของวงเนี่ยเราคิดกันนะคะทั้งโปรดิวเซอร์ผู้จัดการทีมงานทุกคนน่ะแบบว่าเราเราก็กลัวว่าตรงเนี้ยมันมันค่อนข้างหนักเนาะแบบคนจะแบบเข้าใจไหมหรือแบบมันก็จะมีคนบางกลุ่มที่เขามองว่าแบบมันเป็นโรคทางจิตเวชอะหรือว่าเรียกว่าโรคซึมเศร้าเนี่ยไบโพล่าอะไรเนี่ยมีจริงไหมแบบเป็นไปเองมันก็จะมีคนบางกลุ่มที่เขาไม่ไม่เชื่ออะไรเงี้ยซึ่งพวกหนูก็แบบเครียดกันนิดนึงนะช่วงแรกอะไรเงี้ยค่ะแต่ตอนเนี้ยพอทำมาสักพักอะรู้สึกว่าไม่แค่แค่อยากจะแบบส่งไปถึงคนที่เขาได้รับปัญหาค่ะก็อยากให้แบบว่าอย่างน้อยเพลงตรงเนี้ยเป็นเพื่อนเขาเพราะว่าใน part part จบของทุกเพลงอ่ะจะมีตอนที่แบบเออเฉลยของทุกทุกเขาเรียกไงอ่ะของทุกๆปัญหาที่มันเกิดขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
จริงๆแล้วตอนแรกให้เกริ่นไปก่อนแจมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าสิ่งนี้คืออะไรภาวะซึมเศร้าโรคเครียดอะไรพวกนี้ค่ะไบโพล่าคือแจมไม่เข้าใจเลยเนื่องจากว่าตอนนั้นรู้สึกว่าเรายังไม่โตด้วยแต่พอโตมามากขึ้นเราเริ่มเจอกับตัวเองด้วยซ้ำพวกภาวะเครียดอะไรเงี้ยค่ะเริ่มเจอหลายๆอย่างที่กดดันแล้วเราก็จำคืออยู่มหาลัยแล้วก็เลยแบบว่าเจอสภาวะที่แบบว่ากดดันมากๆอะไรเงี้ยค่ะต้องรับผิดชอบตัวเองมากขึ้นเพราะฉะนั้นแจมก็เลยเปลี่ยนมุมมองความคิดเกี่ยวกับเรื่องของภาวะหรือว่าโรคที่เกี่ยวกับทางด้านจิตใจมากขึ้นก็คือเหมือนกับว่า พยายามมองว่าเอ้ยเขาไม่ได้ผิดปกตินะโรคพวกนี้ก็คือโรคเหมือนกับคนทั่วไปไม่สบายอะไรอย่างเงี้ยค่ะเกิดแก่เจ็บตายก็คือเป็นปกติของคนเราซึ่งมันก็ไม่ผิดถ้าเขาจะมีโรคโรคหนึ่งที่มันเกี่ยวกับเรื่องของจิตใจซึ่งตรงนี้มันก็เป็นมาจากปัจจัยภายนอกอีกตั้งแต่การเลี้ยงดูครอบครัวสิ่งแวดล้อมแล้วก็สภาพที่เขาอยู่ในแต่ละวันมันก็สามารถเปลี่ยนเขาในเรื่องของจิตใจในเรื่องของร่างกายที่อาจจะทำให้แย่ลงก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือคนรอบตัวเนี่ยเป็นเป็นโรคซึมเศร้าค่อนข้างเยอะ แล้วคือโรคซึมเศร้ามันไม่ใช่แค่โรคที่ว่าเราเศร้าเศร้านะ แล้วบางคนก็แบบให้บอกว่าไปออกกำลังกายสิ นอนเยอะๆ คือมันไม่สามารถจะหายได้ด้วยการออกกำลังกายหรือนอนเยอะๆ คือโรคซึมเศร้าเป็นโรคชนิดหนึ่งที่แบบต้องได้รับการรักษา แล้วมันก็ไม่ใช่โรคที่แบบเป็นคนบ้าหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ คืออยากให้อันดับแรกคืออยากให้สังคมมองใหม่ว่าโรคซึมเศร้าก็เป็นโรคหนึ่งที่ทุกคนเป็นได้ แล้วยิ่งสังคมสมัยเนี้ยก็ยิ่งเป็นได้มากขึ้นกว่าเดิม เพราะว่ามันมีสิ่งแวดล้อมอะไรหลายๆอย่างที่ทำให้เราแบบจิตใจเรามัน drop ง่ายขึ้นนะคะ ที่สำคัญเลยคือโซเชียล เพราะว่าทุกคนพิมพ์พิมพ์เราไม่รับผิดชอบเท่าไหร่ แต่ว่าคนที่เขาอ่านที่เขาฟังเนี่ยเขารู้สึกไปแล้ว เขาก็บางทีเป็นแผลในใจอย่างเงี้ยค่ะ ตอนแรกที่เหมือนทำงานแรกๆนะคะ เขาเริ่มมีคนรู้จักมากขึ้น ก็เริ่มมีแบบเสียงวิพากษ์วิจารณ์หลายๆอย่าง เช่น ปิ่นเป็นคนชอบใส่ชุดนักเรียนญี่ปุ่นใช่ไหมคะ เขาบอกว่าเล่น เอ วี หรอ มันเป็นประมาณนี้นะคะ แบบบางคนก็ทักมาแบบแรงแรงจริงก็คือแบบขายตัวหรออะไรเงี้ย ใส่ชุดนักเรียนญี่ปุ่นอะไรเงี้ย คือแบบทำไมการที่เรางานอดิเรกที่เราชอบชุดนักเรียนญี่ปุ่นที่เราแบบแค่เราชื่นชอบสะสมมันเฉยๆกลายเป็นว่าคนมาตีค่าว่าเราเป็นนักแสดง เอ วี หรอ ด้วยการแค่เราใส่ชุดนักเรียนญี่ปุ่น
คำพูดของคนอื่นเนี่ยมันบางทีมันมีผลต่อจิตใจเรามากๆ โดยที่บางทีเนี่ยตัวหนูเองก็ไม่ได้รับรู้ว่าแบบเอ้ยเราเอาคำพูดเขามาคิดนะหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าใน part นั้นเนี่ยบางบางทีคนที่เขาพูดอ่ะเขาไม่ได้คิดว่าแบบตัวเราแบบเออตั้งใจขนาดไหนหรือว่าจริงๆแล้วเราแบบรู้สึกแย่กับคำพูดเขามาก
ด้วยด้วยความที่แบบสภาพแวดล้อมในสังคมปัจจุบันนี้มันมีการแข่งขันมันมีความกดดันแล้วก็แบบมันมันดูเคร่งมากขึ้นนะคะเคร่งเครียดมากขึ้นเพราะฉะนั้นมันไม่แปลกเลยที่จะมีหลายคนเนี่ยเริ่มเป็นโรคซึมเศร้าหรือเริ่มเป็นอยู่ในสภาวะพวกนี้มากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยมันมันเป็นเรื่องปกติที่สื่อเขาจะต้องออกมาทำหน้าที่ของสื่ออะค่ะเพื่อที่จะสื่อสารว่าเอ้ยโรคตรงเนี้ยมันไม่ได้เป็นบ้านะโรคตรงเนี้ยไม่ได้เป็นแล้วไม่มีวันหายนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างเพลงวิทวิทหลายคนแบบชื่นชอบมากเพลงนี้เพราะแบบว่าเนื้อหามันจะเกี่ยวกับเหมือนเราล่าแม่มดใช่ไหมคะก็คือในสังคมตอนนี้เท่าที่เห็นก็คือทุกคนสามารถที่จะเป็นตัดสินใครๆก็ได้ทำยังไงก็ได้แบบว่าสามารถโพสต์โซเชียลได้สามารถจะวิจารณ์ใครคนหนึ่งได้แต่สุดท้ายแล้วการที่เรา ไปวิจารณ์คนคนหนึ่งถึงคนนั้นเขาจะทำผิดอะค่ะ สุดท้ายแล้วเราอะ ที่ไปทำวิจารณ์เขาอีกทีหนึ่งสุดท้ายแล้วว่าคือใครกันแน่ที่แบบเป็นแม่มดตัวจริงประมาณนั้นค่ะ <laughs> story เพลงเราก็จะเดือดๆหน่อย
อืมจริงๆถ้าจริงๆถ้าได้ดูตัวเพลงอะค่ะแต่ละเพลงของเราอะจะมีบอกอยู่ในแต่ละ part เลยค่ะพี่ว่าแบบในในเนื้อหาของเพลงมันก็จะมีความเศร้าของตัวเพลงอยู่ค่ะแต่ทั้งเพลงอะต้องรอติดตามมันไม่ได้มีแค่ความเศร้าอย่างเดียว
คืออย่างน้อยก็ อยากให้บทเพลงเนี่ยมันสามารถช่วยเปลี่ยนแปลง สังคมได้ค่ะ คือคนที่ได้ฟังได้อ่านเขาอาจจะแบบเอะใจแบบได้แวบเข้ามาคิดตระหนักถึงสิ่งที่เราต้องการสื่อเข้าไปในบทเพลงว่าแบบ เราบางทีเราไม่รู้ตัวว่าเราทำอย่างนั้นหรือเปล่า หรือแบบอย่าง Mirror เนี่ยเป็นการเหมือนให้กำลังใจว่าวันที่แย่วันเนี้ย เดี๋ยววันพรุ่งนี้มันก็จะดีขึ้นนะแบบให้กำลังใจอะไรเงี้ยค่ะ คนที่ฟังแล้วอาจจะรู้สึกแบบ อาจได้ปลดล็อกตัวเองบางอย่างว่าเออสุดท้ายแล้วเรากลับมาดูแลตัวเองอะไร
อยากให้คนที่ฟังเขารู้ว่าเฮ้ยอารมณ์แบบเนี้ยยูไม่ได้เป็นคนเดียวนะมีมีไอเหมือนกันหนูก็เป็นเหมือนกันพยายามจะสื่อให้เขารู้เพราะจริงๆแล้วการที่เป็น โรคพวกนี้ค่ะการที่อยู่ในสภาวะพวกนี้คือเราเราต้องรู้ตัวเองนะคะว่าแบบว่าเอ้ยตอนนี้อารมณ์ฉันเป็นยังไงเพราะถ้าเรารู้ปุ๊บเราจะได้จัดการได้ด้วยหนูก็เลยคิดว่าถ้าทำเนื้อเพลงที่แบบว่าสื่ออารมณ์ถูกสื่อความคิดของผู้ฟังเนี่ยแล้วมันลิงก์กันมันตรงกันน่าจะเป็นอะไรที่ดี
Feel descend into the ground, the hammer of God. Feel what you did. Feel what you did. Feeling ever, ever say a word. This is how I feel to still. I am down to the I don't be. You deserve it. Ooh, ooh, I don't believe that you only go. Questions before. Do I deserve it? You descend into the ground, the hammer of God. What you did, feel
ฝากผลงานเก่าก่อนดีกว่า ผลงานเก่านะคะ มีเพลงแรกนะคะ ชื่อ Mirror นะคะ แล้วก็มี Duck Dream นะคะ เป็ด แล้วก็ซิงเกิลที่สามมี Wish Wish แล้วก็เดี๋ยวจะมี โปรเจกต์ตัวล่าสุดนะคะ ก็คือแบ่งจาก หก คนเป็น unit นะคะ unit ละ สอง คนเนาะ
ค่ะแต่ตอนนี้ออกมาหนึ่ง unit แล้วเป็น unit น้องปิ่นกับน้องมุกนะคะก็อยากให้ไปฟังเพลงแบบเพราะๆกันด้วยนะคะแล้วก็เร็วๆนี้จะมีซิงเกิลที่สี่ค่ะแต่ว่าขออุบไว้ก่อนนะคะ
อยากให้ติดตามผลงานไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ดูทุกทุกคนในวงเนี่ยแบบ ขยันแล้วก็ฝึกซ้อมกันอย่างขมักเขม้นมากๆนะคะไงก็ฝากติดตามทุกคนติดตามผลงานแล้วก็ขอบคุณมากค่ะที่ยังคอยอยู่กันตลอดค่ะ